โอเค เอ้ย
พอดีละปอ เฮ็ดหยังเด้อนี่
โอ้ย เล่นเกม หยังแม่
อันเบิ่งโทรศัพท์ให้แม่แหน่
มันเป็นอิหยัง
ห่วย มันจั่งใดจั่งเป็น บ่แม่นชื่อแม่ซะเด้ เดี๋ยวมันคือเป็นจั่งซี้ แม่ ให้นี่แม่
หน้าก็หน้าเจ้าอยู่เด้ล่ะ
แม่นอยู่ แต่ว่ามันเป็นอีหยัง มันคือเป็นชื่อว่า อัน อิหยัง น้องไอ้ว่าซั่น โอ๊ย มันตายไปไสล่ะ
เด้ มึงดู
นี่ นี่
หน้าเจ้าของอยู่ แต่ว่ามันชื่อเจ้าของ
บ่ บ่ บ่
ไง ก็เลยไปร้อยเปลี่ยนอีก ว่าแม่นหลานเจ้าหั่นบ่
ย่านแม่นอยู่เด้อ แม่ไปนึ่งข้าว มันก็สิเอาไปเล่นก็บ่จักบุ อันละบาดเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเหรอ เฮาสิไปเปลี่ยนเป็นชื่อคืนคือเก่าหั่นแหม
เปลี่ยนชื่อเฟซ
แม่น
ห่วย ยากอยู่เด้อ
ห่วย มันยากปานนั้นพุ้นบ่เดี๋ยวนี้
ยากกันแล้ว เจ้าพู้น ต้องได้เข้าไปอำเภอพู้นไปเปลี่ยนชื่อนั่น
ไปอำเภอ
แม่น กะเตรียมบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน
เออ
สูติบัตร
ห่วย
พู้นแล้ว ไปให้เขายื่นเรื่องให้พู้นแล้ว เปลี่ยนชื่อเฟซเด้อ ว่าจั่งซี้
ป๊าด มันก็ยากปานนั้นพุ้นหวา
ว้าย มักง่ายได้บ่เนาะ จั่งซั่นล่ะให้แต่ผู้อื่นเล่นเห็นบ่ เป็นหยังมามันแก้ยากคือหยังนี่
แม่มึง มื้อนี้ก็วันเสาร์ มื้ออื่นวันอาทิตย์ มันก็สิอีกสองมื้อพุ้นตั๊วจั่งสิได้ไปเนาะ
แม่น เออ เออ ลืม ลืม
อิหยัง
รูปถ่ายสองนิ้วพร้อม ไปนำ เพราะว่าต้องยืนยันตัวตนเด้ว่าแม่นของเจ้าแท้บ่
สิได้ถ่ายรูปไปอีก
ฟ้าวไปถ่ายไว้โลดมื้อนี้ เขาเปิดอยู่ดอกวันเสาร์
คือเฮ็ดเส้นกูคักแท้ว่าหลานว่ะ
บอกแล้ว ยาก
ตาย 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 ถ้าซั่นก็ขอบใจหลายๆ เด้อ ที่แนะนำนะ
ครับ ครับ
โอ้ยเนาะ
เข้าไปเด้อแหละ
เข้าไปเด้อ
เรียนอำเภอละ ย่างขึ้นไปกับห้องซ้ายมือหั่น
เฮ้ย เย็นชื่นใจจริงๆ อย่างนี้แหละนะ ชีวิตคนรวยแบบเฮา ใครน่ะ เดี๋ยว หยุดก่อน เธอจะมาลงเล่นน้ำตรงนี้เหรอ
เอ้า เล่นไม่ได้เหรอ
น้อย ไอ้คนจน รู้ไหม สระหม่องนี้น่ะ มันเป็นสระคนรวย
เอ้า นึกว่าทุกคนเล่นได้ ทำไมผมจะเล่นไม่ได้
สระตรงนี้มันเป็นที่ของคนมีฐานะเท่านั้น คนชั้นต่ำอย่างเธอ ไม่สมควรมาเล่นหม่องนี้
สระน้ำมันเป็นสระน้ำของส่วนรวม รวยจนไม่สำคัญหรอก
น้อย ฉันเป็นลูกใครไหลเต้า มาจากเต้าแลนใด ถ้าเธอรู้นามสกุลของฉัน แล้วเธอจะหนาว ฉันเนี่ย มีชื่อว่า หม่อมบาง จิรชา รู้จักนามสกุลไหม อัครเดช อธิบดินทร์บูชา ณ สงขลา ณ ตีนบ้านนะจ๊ะ แค่นามสกุลก็ยาวเป็นหางว่าวแล้ว คนชั้นต่ำอย่างเธอ ไม่สมควรมาเล่นหม่องนี้
ให้ผมลงเล่นจักคราวได้ไหม ถึงผมจะเป็นเด็กเก็บขยะ ผมก็เป็นคนเหมือนกันกับคุณ พวกขี้ตมในตีนในมือนี่ ผมก็อยากล้างออกคือกัน ผมเป็นคนจน
ไป ไอ้เด็กจรจัด
ให้ผมเล่นด้วยได้ไหม
ไม่ได้ ถ้าเธอจะเล่น ให้ฉันเล่นก่อน ถ้าเธอมีสิทธิ์ต้องมาทีหลังก่อนเว้ย คือเล่นนานแท้ อ้าว ฉันเล่นอยู่นะ พอเล่นมากขึ้นน่ะเป็นหยัง
ดูดิ มีแต่ขี้ตมอ่ะ มันคัน มันคัน เข้าใจไหม
ก็อย่างนั้นแหละ คนชั้นต่ำอย่างเธอเป็นได้แค่คนเก็บขยะ คนรวยเขาก็มาก่อนเว้ย
ปัดโธ่ เธอจะดูถูกคนเกินไปแล้วนะ ฉันนี่แหละเป็นประธานบริษัท
ฮะ ฟังยานี่เธอพูดอะไรนะ
ฉันนี่แหละเป็นประธานบริษัท
ฮะ เธอเป็นประธานบริษัทเหรอ อย่ามาขี้โม้เลยนะ
<laughs> พูดว่าหาแล้วตั๋วอีก บริษัทที่แม่เธอทำงาน ฉันนี่แหละเป็นประธาน
ฮะ จริงเหรอ
เธออยากให้ฉันไล่แม่เธอออกไหม
ฉันไม่เชื่อ เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะปลดแม่มึง
เธอไม่ต้องพูดกับฉันเลย
ไป เซาเว้าแล้ว
โอ๊ย บักห่าเอ้ย กูยังเล่นบ่แล้วอยู่ แล้วแต่มึงตัว กูยังเล่นบ่แล้วอยู่
กูสิยันเอาแล้ว มีแต่เล่นผู้เดียวเว้ย
ไอ้กูยังเล่นบ่แล้วอยู่
มึงจะเบิ่งหลายๆ ละครคุณธรรมหั่น กูเบื่อ มันยามใดล่ะแบตเบิดแล้วก็ชาร์จอยู่หั่น สิเบิ่งแนวอื่นก็บ่ได้เบิ่ง
โอ๊ย ไอ้เด็กชั้นต่ำ มึงเว้าให้กูบ่ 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 ไอ้เหี้ย ให้กูเล่นแล้ว
นี่ล่ะ รู้จักอยู่บ่เป่าของแตก เอา เอา นี่ละ ได้การ โทรหาบักเต่าก่อนนะ มันไปไสวะ
หยังกินแม่
เอ้า ก็อยู่ในครัวพุ้นแหล้ว มึงก็ไปหาเบิ่งเอาตั๊ว
ได้หยังกิน
ก็มีปลาแห้งอยู่หั่นแหละ สองสามตัวอยู่หั่น
ปลาขี้โก้หั่นน่ะ
เออ
ไอ้มื้อวานพุ้น
เอ้า มันก็สิเป็นหยัง มันกินได้อยู่ มันบ่บูดบ่เน่าได้ล่ะ
โอ้ กินแต่แนวเก่าแต่เนาะ มันเนาะ
เอ้า มึงอยากกินแนวใหม่ มึงก็ไปหาติล่ะ มึงมีแต่นอนอยู่หั่น มึงไปหาแต่กูนี่บ่ให้กินฮะ เออ
โอ้ มึงกินก็ได้ดอก เอ้า โทรมาบ่ ฮัลโหล ลูกพี่
เออ คันมึงสิมาหั่น เอาเงินไปซื้อเหล้ามานำแหน่
เอ้า เงินข่อยบ่มีล่ะ ซื้อเหล้าตอนตันเจ้ากินเมื่อคืนนี่ เบิดล่ะ
ฮะ
ฮะ ยังก่อ
มึงหั่นลองหั่นยืมเงินแม่มึงดู แม่มึงอยู่อยู่บ่
แม่ข่อยติ เออ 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 สิถามลาวเบิ่ง โอเค โอเค เจอกันลูกพี่ พ้อกันเฮา
เออ กูสิเบ็ดแก้เหล้าแซ่บๆ นะ จั่งใดก็ได้นะ มื้อนี้นะ ปลานะ บอกโลด สิปิ้งหรือสิต้มว่าหั่นแหละ มึงว่ากูสิหมานบ่แหลงเอา ขนาดสานี่เด้นี่ ปลาแตกยัวๆ อยู่ มึงกูบ่ได้เอิ้นกูมาโลดอีหลี กูเชื่อมึงเด้
แม่
บ่
เอา
เวียกบ่งานการบ่สร้าง จักได้เวียกได้งานอีหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ สิมาขอแต่เงินนี่บ่
จัก 50 60 แม่ เด้อ จักหน่อยเด้อ 50 60
เออ มา มีอยู่บ่ล่ะ อยู่ในนี่ กูนายเด้ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ยังได้ไถไฮ่ไถนา เลี้ยงมึงได้หยังล่ะ ฮะ
ได้แล้วเนาะ
ได้หยัง
ไถเจ้าหั่นดิ
ฮะ ให้มันได้ประโยชน์เด้อมึงน่ะ
ครับ แม่ครับ
นาย จะซังคักเนาะลูกนี่ ตื่นขึ้นเข้ามามีแต่ไถอย่างเดียว มึงอย่าไปหาซุมบักเป่าบักเอ็นเด้อ ซุมซั่วๆ นั่น ยามใดยามนั้นหาลักแต่ของคน
โอ้ย ก็บ่มีดอกแม่เอ้ย เขาซ่าซื่อ
ๆ โพดแล้ว
พี่ผมน่ะคนดีจะตาย
สูน่ะย่องตะกันหั่นล่ะ เฝ้านี้ไกลๆ ไปมึงหั่นน่ะ
ไปก็เด้อแม่เด้อ
อุ้ย แม่นคักซะ มื้อแลงกลับมานึ่งข้าวเป่าไฟกูแน่เด้อ
โอเค
จะมันขานคักเนาะ จะมันขานได้ผู้ใด
โอ้ มันเกี่ยวอิหยังกับกูน่ะ ก็บ่แม่นให้เจ้าหั่นบ่ ได้นี่
เข้าข้างกันดีแท้ พ่อกับลูกหั่น
ธรรมดาล่ะ ใส่หัวแก้วหัวแหวนข่อยเนาะ
บ่ได้ใจจักคน